ใครที่กำลังรอสกูชี่ล็อตใหม่กันอยู่บ้างคะทุกคน วันนี้มีใหม่เข้ามาหลายตัวเลยค่ะ แบบแรกน้องจะเป็นขนมปังแผ่นหน้าไข่ดาวน้องเหมือนของจริงมากเลยอะไข่ดาวตรงกลางเขาจะมีความเหนียวด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าเนื้อดีมาก และที่สำคัญคือน้องชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ แบบต่อมา
เอาอีแม่ไปอยู่บ้านข้าวเดียวคิดกันเจ้า ฮัลโหล เยี่ยม เยี่ยมออกมาหาแม่ลูก แม่ไปอยู่บ้านข้าวเดียวคิดกัน ก็ได้เห็นเขาคือสิมานั่งไห้อยู่หน้าบ้าน อามีตีไปลูก ไปเถอะอามีมาก อามีตีได้ลูก อยากเก็บบอ เดี๋ยวแม่จัดการให้เอา เอาตีใหญ่ได้นะเนี่ย เอาไม่ดีลูก เขาคือว่าเขาไม่ได้กวน ก็ดีๆ ก็น้องเก๋ กวนอามี่ แล้ววันนี้เป็นยังอามี่เพื่อนได้ตีที่ลูกอยู่ก็ไม่ได้กวน แบบไหน คน
คนเห็นคนที่นั่งริมสุดไหมครับเขาคือทัศน์เป็นหัวหน้าตัดต่อช่อง 7 ที่ดีทัศน์เป็นคนที่ขยันทำงานมาก แต่ทัศน์ก็เป็นคนขี้หนาวด้วยเช่นกัน
หนาวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คนที่ทำงานตัดต่อนั้นมักจะไม่ชอบแสงสว่างและทัศน์ก็เป็นหนึ่งในนั้น ทำงานทั้งวันไม่เห็นดันไม่เห็นตอนเล่นเกม
ครับงานเสร็จแล้ว
เออเสร็จจริงว่ะ ทัศน์ไม่ชอบที่นั่งตรงนี้เพราะว่ามันติดโซฟาเพื่อนๆมักจะมานั่งเล่นกันข้างหลังครับ เท่านั้นยังไม่พอความซวยคือพัดดันนั่งใกล้ที่เก็บกล้องไปอีกใครจะเอาอะไรก็ต้องมาถาม
ย้ายตัวย้ายนี้เลยเหรอไป
เออ
ประตูใหม่นะ
เออ
เจ๊เจ๊ ต้องคนหนาวแล้วเว้ยเจ๊เจ๊
ผมเห็นใจพัดตลอดมาเลยเลือกที่นั่งที่ดีสุดสำหรับพัดที่สตูใหม่แห่งนี้ พัดจะไม่หนาวอีกต่อไป
หนาวครับแล้วผ้ามาคลุมแอมลงหัว
เพราะว่ามีผ้าห่มผืนใหญ่กว่าเดิมแถมไม่มีเสียงรบ หมายถึงตอนปิดไฟนะ ใหม่อยู่ไกลจากโซฟา แอมอยู่ไกลจากที่เก็บกล้องและอุปกรณ์ทั้งหลาย
ก็ไหนวะโอ้โหบอสไม่ติดกูเนี่ยหาห้องไม่เจอมันก็ต้องตกไหนอะห้องไหนวะ
หรือบางวันที่เพื่อนใหม่อยากมาใกล้ชิด สารพัดมากจึงอยากขอโทษเป็นเงินสด ครับ
ครับ
ชอบที่ทำงานใหม่แล้ว
ห้องเนี้ย
เออ
ก็ชอบนะก็ว่างเดียวหนาวไปหน่อยแล้วก็เสียงดัง เฮ้ยใช่ผมเหรอ
เออไม่จริงเลย
เฮ้ย
ฟังดี
2 บวก 2เท่ากับอะไร ทายข้อง 2 บวก 2บ้านเธอเท่ากับ 6เหรอตายแล้วข้อ 4ค่ะ อ่านว่าอะไรคะฝึกทายข้อง อ๋อ CAT อ่านว่าด็อกแปลว่าหมาค่ะ ในฐานะวันนี้ ตอบผิดครูทั้งสองข้อให้เธอไม่ต้องไปกินข้าวที่โรงอาหารแต่ครูจะแนะนำให้เธอไปกินหญ้าที่สนามหญ้าเข้าใจหรือยังคะ เข้าใจแล้วครับครู คุณครูคะหนูเห็นต้นที่สนามหญ้าหลังโรงเรียนค่ะ ฮะจริงเหรอคะตายแล้วมันเป็นจริงด้วยเหรอ นั่นค่ะครูไม่ต้องไหนคะไหนก็
Today I'm starting with blackberry.